ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะวันนี้จะพามากิน ตำถั่วนะคะวันนี้ตำถั่วเนาะ วันนี้ใส่พริก10 เม็ดนะคะวันนั้นตำแตงใส่พริก15 เม็ดโอ้มนาเผ็ดจน เกือบตายนะคะพอแต่ล้างช้างน้ำตาไหลเลยนะคะวันนี้ใส่10 เม็ดไม่เผ็ดนะคะพอดีเนาะ นี่ค่ะ ของจีนเนาะแล้วก็ผักแตงเนาะ แกล้มแก้เผ็ดอันนี้เป็นไข่นะคะ ไข่ล้างลังนะ <laughs> กำเบือนเนาะวันนี้ มากินแบบไม่เผ็ดเนาะหิวข้าวมากเลยเนาะก็จะเอาร้านนอนแล้วค่ะข้างหลังนี่ <laughs> ร้านนอนแล้วก็เลยวันนี้มากิน หิวมาก <laughs> ขอใช้มือนะวันนี้เนาะ โอ้วันนั้นเผ็ดจน หน่อไม้ด้วยเนาะมันก็เลยเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยเลย ตอนเที่ยงมันเป็นอะไรมันมีหิวข้าว มันอยากกินแต่ พวกตำอะไรเนี่ยอร่อย กินคนเดียว ใส่ไม้ไม่รู้ไม้ได้ยินไหม ได้ยินเลยเนาะ <laughs> หิวมากเลยมัวแต่เอาหลานนอนก่อน ถ้าหลานไม่นอนเขาก็กวนเราก็ถ่ายไม่ได้เนาะ เขาอยู่เขาจะเรียกยายยายอยู่นั่นแหละเพื่อนๆก็เห็นอยู่เวลามานาถ่าย ตำอะไรก็ช่างถ้าไม่มีขนมจีนไม่อร่อย มะนาวชอบกินขนมจีนด้วย น้ำเย็น มีแรง <laughs> หาเล็บดูอย่างหน่อย ซ้อมเพื่อนๆซ้อม ซ้อมเป็นเจนะ <laughs> ซ้อมเป็นเจจะได้รับพินก็เลยซ้อมเป็นเจอ่ะเพื่อน ฝันไปหรือเปล่า <laughs> คนเรามันต้องมีความฝันเนาะ ก็เผื่อใจไว้อยู่ค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าได้ก็จะได้ทำตัวถูกเนาะ ทำตัวเป็นเจนะ <laughs> อร่อยแท้ เพื่อนมากินเด้อ กินคนเดียวก็อร่อย กินหลายคนจะอร่อยขนาดไหน ถั่วกำละ10 บาทได้เป็ดลูกเพื่อนๆ โมนาตำกำเดียวเอง แค่นี้ก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นก็กินใหม่อีกแล้ว ถั่วตำนิดแต่ว่าขนมจีน วันนี้เอามาถาดใหญ่ค่ะ ถ้าเผื่อถ้าไม่อิ่มก็จะซาวน้ำปลาร้าต่อ <laughs> ตำเองอร่อยเอง มะนาว มะนาวกินไม่เป็นหรอกมะนาวขม เปลือกมะนาวน่ะ บางคนเขากินได้นะ วันนี้ไม่เผ็ดกินง่าย กินสนุก ตำแตงวันนั้นหนูมะนาว ลมออกหูเลย ลูกสาวก็กินไม่ได้ด้วย <laughs> ตำเผ็ดเกิน อันนี้โดนน้ำขนมจีนแล้ว โดนน้ำไอ้ส้มตำ แมงวันก็พอแมงวัน อร่อย ไม่รู้ไม้ดังหรือเปล่าเนาะ ไม่ดังก็ไม่ทันแล้วแหละ ไปตำกินใหม่ก็ไม่ไหวแล้ว อิ่มแล้ว <coughs> หมดถาดเลยเพื่อนๆ ถั่วกำหนึ่ง กำละ10 บาท มะนาวใส่พริกแห้งเนาะเนี่ย มะนาว ขออนุญาตนะเพื่อนๆ ไม่รู้จะกินยังไงให้ เพื่อนๆอยากดูเนาะ แตงอ่อนๆ ไม่เหลือวันนี้ วันนี้ตำไม่เผ็ด ฉลองไม้ซื้อไม้มาใหม่ อ่ะเพื่อนๆ 10 นาทีแล้วเนาะ หมดแล้ว เดี๋ยวโมนาจะขอ ซาวอีกสัก เสียดายน้ำมัน <laughs> แต่ลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ กินแค่นี้แหละ ให้เพื่อนๆหิวแค่นี้แหละ <laughs> กินเสร็จแล้วจะนอนสักงีบหนึ่ง จะได้ไปบ้านเพื่อนๆ อุ้ยแมงวันก็ได้ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนที่เพื่อนมาแล้วก็ ต้องกลับไปเยี่ยมเนาะ ตามมารยาทที่ดีเนาะ เขามาบ้านเราเราก็ต้องไปบ้านกลับไปบ้านเขา เนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวโมนาจะกินต่ออันนี้ <laughs> ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ